สวัสดีครับผม สวัสดีค่ะ อยู่กับ Gatzaเป็นชิปเปอร์เย้ทุกคนทุกคนคิดถึงคู่นี้หรือเปล่า FreenBecky ค่ะ กลับมาแล้วทีนี้เป็นคลิปที่เขาไปตะลุยเจแปนซึ่งเรายังไม่ได้รับชมเลย แล้วก็คิดถึงคู่นี้มากๆ อยากจะมาดู moment สักนิด สักหน่อยกันน้อยกันนิดกันนิดกิบกริบแบบกรุบกริบก็พอเป็นทริปแบบร็อกไปญี่ปุ่นยี่ใจ นิดนึง15 นาทีอยู่ด้วยกันได้ไหม <laughs> 15 นาทีอยู่ด้วยกัน shipper ทั้งหลายคำเตือนอยู่ใต้คลิปนี้นะคะ อยู่ในขอบเขตอยู่ในพื้นที่ของเราก็พอ นี่ไงพื้นที่ของพวกเราพร้อมแล้วแหละ พร้อมแล้วที่จะไปดูFreenBecky FreenBecky มาและจ้า วัน
ฮัลโหล
day one
โคบังวา
ไปว่า
ก็ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ญี่ปุ่น
โคบังวะ
ใช่
ยี่ปุ่นยี่ใจ
ตอนนี้อยู่ที่วัด
อาซากุสะ
อา ซากุสะ
ใช่ค่ะ
อืม
ก็เดี๋ยวมารอติดตามกันว่าเราจะทำอะไรกันบ้างนะคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้อากาศ
อากาศก็เย็น
เย็น อากาศดีมาก
มากๆค่ะ ใช่ก็
เมื่อกี้เช็คแล้ว 22 องศา
ว้าว
อืม
เทียบเท่าแบบ
เหมือนเปิดแอร์เลย
ใช่เหมือนเปิดแอร์เหมือนอยู่เชียงใหม่ที่ไทยอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่ แต่ตอนนี้คนเยอะมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าข้างในมีอะไรกันบ้าง
ได้ค่ะ Let's go let's go
แล้ว
Let's go let's go พี่เฮงกับพี่น้ำ
อยากกินเนื้อทอดอ่ะ
เขาไปไอ้นี่ปะ ฮะ
อยากกินเนื้อย่าง
เหนือย่าง
ไปกดกาชาปองค่ะ
อ่าอืมน่ารัก
ถึงแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ มาดูกันนะคะว่าจะกดได้อะไรบ้าง พี่ฟินอยากได้อะไร
เย้ พี่อยากได้คิตตี้ชินจังแล้วก็
คิตตี้ชินจังโอ้โหได้เยอะเนาะ
จัง
อ๋อ
อยากได้ชักกี้
ชากี้ชากี
น่ากลัว
้
แล้วก็อยากได้นี่ด้วย
เบค thank you ありがとう
ฮ่
ฮ่
โอ
า
า
้ยอัญญา
เอาไม่อุ้มอ่ะ
อุ้มไม่ไหว
อ๋อชอบอะเวลาเบกกี้อยู่กับพี่ๆเขาแบบ
มาแล้ว
เขาเป็นเด็กน้อยคนหนึ่งอะได้อหย่างว้าว
มาแล้วเหรอ ได้พาสกาล
โอ
ได้พาสกาลพี่ได้พาสกาลแล้วดีใจ
้พาสกาล
หนูไปเอาอันไหนเด
Baby Shark จืดจืดจืด
โอ้น่ารักไหม
น่ารักค่ะหนูอ่ะน่ารัก
ตัวนี้ มันคือตัวนี้
<laughs> อ่า
Baby Shark
อุ๊ยอันนี้เป็นคล้ายๆอูมาหมดล้มละลายหมดถ้าไม่เลิกไม่ออกจากตรงนี้ก็คือหมดปูดแล้วค่ะ
อืมอืมอืม อืมอืมจริงจริงจริง
มาเลย อันนี้เราได้ตัว
หมุนทุกตู้ไปเลยจบจบคน
ไหน
อันนี้คือ
ริชรวยๆแบบพวกเรา
มีทูป่ะ มียูป่ะมีอะไรอ่ะ
ฮะ มีอะไร
มีไอก็ต้องมียู
มีเธอ อ้า
มาแค่นี้แหละ
มิวทู
เออ
ไม่มีแฮร์รี่พอตเตอร์หนูอยากได้ทำไมโอนี้
เสียใจ
ทำไมเอานี
ราพันเซลยัง้ อะไรมาอ๋อ หนูอยากได้ราพันเซลอะ
ได้มา
อะไร Rapunzel
คนอื่นเขาลูกสองลูกนี่ร้านนี้ธุรกิจร้านนี้
แต่หนูหมดแล้วนะ
คนขายนะ
กลับไทยที่เปิดร้านแล้วนะ
อ่
หนูหมดแล้ว
รู้
า
นะ นี่ไง
นี่พี่มีเหรียญให้ขโมยอ่ะ
หนูได้ซังมีกับ
พี่ไม่ให้ขโมยพี่ไม่ค่อย
อ๋อพี่แบ่งหนูไหม
รู้ หนูเอากี่เหรียญพี่ให้สี่
เอา อ๋อน่ารัก
ไป
อื
จังเลยขอบคุณค่ะ
มพี่เฮงให้น้อง
หนูเหลือแค่อีกหนึ่งตัวหนูก็จะหมดแล้ว หนูจะซื้ออะไรดี
หนูเลือกดีๆลูก จริงๆหนูต้องซื้อให้มันครบทุกตู้ไปเลย
นี่น่ารัก เป็นส้ม
ส้มส้มส้มอัปเปอร์มาก็ส้ม
เห็นไหม เออเนี่ยน่ารักเป็นส้มแม่เป็นส้มข้างในน่ารัก
นี่เหรอ แล้วก็เปิดเลยเหรอ
นี่แล้วก็อันนี้ของพี่กวางอ่ะเป็นชาร์ก
ได้คิตตี้
มันดูวุ่นวายดีนะเอาดีๆแล้ว <laughs> อ้า
กรีดออกมา
กรีดออกมากรีดออกมา
น่า
ฉันเกลียดการแกล้งกันของสองคนนี้
เบคพี่ว่าคิตตี้ก็เยอะอยู่นะมันมีลูกขาวเยอะอยู่
โอเคพี่ให้ก่อน
เป็นไงป้ายยา
ฮะ นาน
นี่หนูได้นี่แน่เลย
ได้สีดำ
พี่เหรียญหมดอ่ะ
กับพี่เฮงดิ
แลกกันไหม
อะไรกันไว้เฉย
แบดแบดก็แบดแบดก็น่าเอาใหม่ไหมล่ะ
หนูอยากได้ไหมหนูอยากได้ไหม
เอาดู
แบดแบดน่ารัก
ได้เปล่า
เอาตังค์
ออก
ใช่หรือ
พี่ไหม
หนู
เปล่า
เอ้ยเอ้ยเอ้ยก็น่ารักเดย์
ว้าน่ารัก
มันก็น่ารักเดย์
ก็ น่ารักเด
พี่เฮงเขาเหมาะกับเสื้อพี่เฮง
น่ารักแด
ก็น่ารักเด
อ่าจ้ะ
อยากได้ก็ขอตรงๆพี่เฮงคะ
พี่เฮง
อ่าอ่า
เอาไหม exchange
Exchange
เป็นการแลกเปลี่ยนธุรกิจ
นี่ คิตตี้คิดใจ
หน้าตาคุ้นๆเนาะตัวเนี้ย
น่า รักน่ารัก
ขอบคุณค่ะพี่เฮง
ครับนี่ผมมีแบดแบดมารู้แทน
มันเหมาะ
อืมแต่แบดแบด
เบคมันบอกว่า
น่ารักนะ
มันเหมาะกับเสื้อพี่เฮงนะเขาว่า
จ๋า
นี่
รถมาปะเนี่ย
ฉันได้หิมะ
นี่น่า
โอ้
นี่ไหนขอดูด้วย
รัก
ติงสุด
นี
ไป่ไปไป พอแล้วค่ะพอแล้วลูกไป
เออ
พอแล้วนะ
แม่แม่บอกให้ไปแล้วนะคะ
ใช่ของหนูพอแล้ว
So happy.
เดินเล่นชมวิวสักแป๊บหนึ่ง
ดีเดินไปเรื่อยเดินไปเรื่อย
หมุนหมุนหมุน
เออหมุนหมุนน้ำมัน
อ่ะหมุนเออ
จอกก็เล็ก
อันนะ
รัก
เสียงดังปะเนี่ยถอย
เดี๋ยวพอ1 2 3วิ่งออกนะ
โอเคเอาพี่ฝ้ายกดรัวๆเลยนะ
พี่ไฟกดรัวๆคนจะวิ่งออก
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสามสี่ เอ้ยน่ารัก
เหมือนนี่ปะเหมือนขนมไข่บ้านเราปะ
ขนมปังสังขยาขนมไข่
ทรงนั้นนะ
มีไส้ถั่วแดง
อืม
เหมือนขนมไข่แต่ข้างในเป็นไส้ถั่วแดง
แต่ว่าอุ่นๆมาก
งำ
อร่อย นินโดยา
ถั่วแดงเขาเนียนมากถั่วแดงเขาเนียนละเอียดหอมกลมกล่อม
อ่า
จะว่าเหมือนขนมไข่ก็ไม่ได้เพราะว่ามันบรรยากาศไม่เหมือนกัน
อ่า ก็แหง่มันไม่ได้อยู่ไทยอะเนาะเหมือนขนมไข่ได้ไง มันบ่ได้เดีย แล้วมันกลายเป็นแบบสี่คนที่ใช้ชีวิตด้วยกันมาแบบเติบโตมาด้วยกันจริงๆเนาะสี่คนเนี้ย
ก็วันนี้
เลิศ
enjoy มาก
ใช่ค่ะ ก็เราได้มา sightseeing ในที่ที่ใหม่ที่ไม่เคยมา
อืม
แต่ก็
ก็
<laughs> หนา
ดีดีดีหนาวหนาวหนาว
วหนาวหนาวแล้วก็เริ่มมืดแล้วค่ะ ก็เลยอาจจะถึงเวลาที่เราต้อง ไปทานข้าวแล้วกลับบ้าน
ใช
อ่า
ไปกลับโรง่แร ม
อ๋อแล้วเขามีกันกี่วัน
ก็เดี๋ยว รอดูพรุ่งนี้ว่าเราจะไปที่ไหนกันนะคะ
yes พรุ่งนี้เราจะ
นั่นแหละค่ะ <laughs> บ๊ายบาย
รอดูพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย
วันที่สองแล้วจ้า เขามีกันกี่วันล่ะ โหมาแบบง่วงสุด
ง่วง <laughs> วันนี้ตื่นเช้ามากแบบถ้าเทียบกับที่ไทยก็ประมาณ
ๆโหพี่เบค พี่เบคอะ
5-6 โมงอะไรเงี้ย ทำงาน
เขาขึ้นโชว์ใช่ไหมอันนี้
อยากกินนะ
เอาดี
โอ้ยกินน้อยเกินฉันรู้สึกว่าทั้งคลิปนี้จะต้องกินกินสะบัด
กินแล้วไอไหม อันนี้คือกล่องสุ่มหรือ
ก็เอาเลยเหรอ
เอ้ยชานมของน้อง
คนเดียวเหรอ
โอ้โห หนูกินน้ำเปล่าบ้างลูก อืมนวดแล้วหนึ่งนอนต่อ นวดอยู่
น่าจะนอนทับแขนตัวเองหรือไม่ก็แบบเมื่อคืนได้นอน
อ๋อ
ประมาณ ตี 5ตื่น8 โมงตี 5คือกี่โมงของไทยอะพี่ตี 3เหรอใช่นั่นแหละมันเลยรู้สึกแบบ มันหลับไปตอนไหนไม่รู้มันก็น่าจะแบบนอนโดยที่แบบ
นอนท่าไหนไม่รู้อย่างงี้
แล้วตื่นมาอีกทีก็เอ้าปวดแขน
เรามีอันนี้ติดมา นี่อะไร
ก
ฝรั่งน้อยของพี่
็ง่วงนิดหน่อยเมื่อคืนเรียนเสร็จประมาณ ตี 4:30แล้วก็ตื่นประมาณ8 โมงครึ่งก็จะเบลอๆนิดหน่อยแต่ว่ามีพลังแน่นอน
เออน้องเรียนจบหรือยังทุกคน มันไม่ได้อัปเดตเลยว่าน้องเรียนจบหรือยัง
ตอนประมาณ5 โมงปะ คอนเสิร์ตเริ่ม5 โมงเนาะใช่ก็เดี๋ยวจะไปซ้อมแล้วก็แต่งหน้าแล้วก็ แต่ตื่นเต้นจังเลยก็จะได้เจอทุกคนแล้วค่ะอาชิเตรุ
ไอชิเตรุ น้องเรียนจบหรือยังคะมีใครทราบบอกหน่อยนะว่าน้องเรียนจบหรือยัง
ฮาราจูกุ พี่ป๊อป
โอ้เลิศนะ
พี่ป๊อปมันไม่เนียนพี่ป๊อปจับดีๆก่อน
โอ้โหโอ้โห สวยค่ะ สวยพี่เองสวยสวย
สวยครับสวยธรรมชาติ
สวยธรรมชาติ
ในลุคแบบ
เองทำได้นะอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าแบบว่า
ไม่ทำถึงนะพี่น้ำก็
ทำถึง ทำถึงนะทำถึง เออทำถึง
แล้วไม่ร้อนเอา
แต่ว่าอันเนี้ยจริงๆอะ
เลิศนะ
เหมือนเลย
เออ
ถ้ามีแว่นตานะก็คือ
เลิศเกินจริง เออ ตกไป
เสร็จแล้วค่ะน้อง
อืมเอาจบเลย
คอนเสิร์ตครับ
ไป
ลุคนี้ที่ฟินให้เย้
ลุกไปแต่งหน้าอีกหน่อย
เออนี่ มีทวนท่าตัวเองนิดหน่อย
เอาแล้วมีคนแย่งงานเธอ
อืมอืม
วิบวับบนเวทีแต่ว่าแต่งเสร็จแล้วให้เฮงเนี่ยไปดู
นี่เขาสนุกเขาละ อันนี้นะเขาสนุกอยู่
ทำไมอ่ะ
จะเอาไปทำ
ปาดไป แล้วหน้าตัวเองไม่ต้องแต่งแล้วนะ แต่งให้คนอื่น
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไป sound check อ่ะ ไป
ช่วงของการ sound check แล้วนะครับ เดี๋ยวงานใกล้เริ่มแล้วมาซาวก่อน
ใช่แล้วเรามา sound check ก่อนแล้วก็ไปแต่งหน้า
แล้วคือดู
แต่พี่เองแต่งแล้วนี่
แต่งมาแบบครึ่งหนึ่งกึ่งหนึ่งยังไม่เสร็จเลยสถานที่วันนี้ใหญ่โตโออามากนะครับ
โออาใช้คำว่าโออา
เหมือนมันไม่ได้เหมือนมันไม่ได้ขึ้นคอนเสิร์ตมาแบบเป็นเดือนแล้วป่ะ แต่เนี่ยจะบอกว่าทุกครั้งที่ขึ้นน่ะ ก็ไม่มีครั้งไหนไม่ตื่นเต้นนะ
ใช่
เพราะว่ามันเหมือนแบบเราก็เจอคนแต่ละแบบประเทศอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เหมือนกันการเตรียมตัว
เหมือนมาเยือนเขาอ่ะ
และยิ่งญี่ปุ่นสังเกตเก้าอี้เขาดู pattern เขาจะแบบชัดเจนมาก ความญี่ปุ่นนี่คือ
เป๊ะ
สุดๆสุดๆบ้านเมืองเขาสะอาดนะพี่นะไม่มีแบบไม่มีขยะไม่มีอะไรเลย
โอเคครับสู้
ไปครับ
ฝั่งนู้น
ให้อย่างว่าโอ้ยยังกันมา
ครับฟังรู้เรื่องครับ เพราะว่ามีคนพูดภาษาไทยอยู่ครับ
อ๋อ
ภาษาญี่ปุ่นแล้วก็ทูๆไทยๆอยู่ตอนนี้พยายามจับคำわかりましたนี่แปลว่ารับทราบโอไอโยเขาจะมีคำทักทาย3เวลาของญี่ปุ่นเขาจะมีอะไรนะอาริงโตะอาริงโตะขอบคุณ
นี่
มีโอไฮโย มีคาบังวะแล้วก็คอนนิจิวะ
こんにちは
ๆข้างไหม
愛してるแปลว่าฉันรักเธอปะนี่ 7 8 すごい
かわいい。かわい
แสงเขาสวยเนาะเขาทำแสงสวยมากเลย เอ้ยคิดถึงเบกกี้ร้องเพลง เฮ้ย นี่ แม่แม่ นี่ มีคน cheer up อยู่ โอ้ยคิดถึงสองคนนี้ร้องเพลงจัง นี่ มีเปิดทะเลดาวให้ด้วย เมื่อไหร่เบกกี้จะเดบิวต์เป็นนักร้อง หญิง
ขี้เลเน่ ขี้เลเน่
คิเลเน่
สวย
คาวาอิเนะไม่เบกกี้ต้องใช้คำว่า
คาวาอิเน่
เข้าอีเน่
เฮ้ยทำไมพี่เฮงมีห้องส่วนตัว
ทำไมเฮงอัศวลิตมีห้องส่วนตัว
ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง
อ่า
ทำไมเฮงอัศวลิตมี
ภูมิใจในตัวเองว่ะ
โอ้โห
เพื่อน
มีห้องส่วนตัว
เหมือนเขาเตรียมให้เพราะเป็นผู้ชายคนเดียว
อ๋อ
อาจจะเพราะเขาเจอด้วยป่ะครับป่ะเขาจะแยก
เออเออเออแยกแย
ตายแล้วแต่ว่าเราอยู่ด้วยกันก็ได้เขาก็ไม่ถึง
อ๋อ
เองเอ้ยในที่สุดก็มีวันนี้
เออ
ตอนนี้เราก็ซ้อมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
ก็
เดี๋ยวไปแต่งองค์แล้วก็ทรงเครื่อง
โอ้สวย
แล้วก็เจอกันที่คอนเสิร์ตค่ะ
ใช่ น่าจะ
สวยอ่ะ
เบคอินเจแปน
ขอให้ทุกคน enjoy
Enjoy โอ้โหเต็มฮอลเลยปะกี่คนน่ะ เขาให้เข้าโอ้โหเขาให้เข้ากี่คนน่ะ ญี่ปุ่นน่ะ มีใคร มีใครตามไปปะเนี่ย มีคนไทยไปหาน้องหรือเปล่าที่ญี่ปุ่น เอ้ยแต่ปกติ เออคนแต่ว่าคนญี่ปุ่นเขาก็จะประมาณเนี้ยเนาะเขาไม่เหมือนคนไทยเนาะ คนไทยนี่คือแบบลุกเต้นกันไปเลย เวลาไปดูคอนเสิร์ตอะ น่ารัก ส่งจูบหน่อย ว้าวนะ เฮ้ยแท่งไฟเปลี่ยนสีได้ด้วยเหรอ น่ารัก อันนี้เขาเรียกชุดอันนี้ปะกิโมโนปะ บทสัมภาษณ์เอ่ยได้ เฮ้ยเขามีทำไอ้นี่เป็นโอ๊ยจะจบแล้วเดี๋ยว เฮ้ยคนรู้ โอ้ โอ้ยพี่เฮงพี่เฮง พี่เฮงเนียนกับคนญี่ปุ่นได้อยู่นะโอ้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  ว้าว น่ารัก เอ้ยขอบคุณที่มาญี่ปุ่นนะโอ้ โอ้น่ารักอ่ะ เย่จบแล้ว
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ
Yeah, finally นะคะมี
Fan meeting ที่ Japan
ใช่ที่ Japan ก็เรียบร้อยผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนใช่ค่ะที่มา
ค่ะ
enjoy แล้วก็
เห็นผมพี่เฮงแล้วแบบ
มีความทรงจำกับพวกเราพวกเรามีความสุขมากๆเลยนะคะ
<laughs>
ใช่ค่ะ
เจอกันนะคะ
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย
เจอกันนะ
ปิดปิด
ปิด
ปิด โอเค ทุกคน โมเมนต์โมใจสำหรับคู่นี้ที่กลับมารับชมฟรีนเบคกี้ครับ ว่าเขาได้ไปตะลุยเจแปนแล้วก็ภูมิใจอะยังภูมิใจเหมือนเดิมเลยอะทำไงดียังภูมิใจกับน้องๆเหมือนเดิมนะคะกับการ World Tour ใช่ไหมมันเป็นการ World Tour เนาะ ดีใจแล้วก็ยินดีมากๆ แล้วก็สำหรับใครที่ทราบนะคะว่าเบกกี้เรียนจบหรือยังหรือใกล้จบหรือสถานการณ์อะไรยังไงก็มาเล่าสู่กันฟังได้นะ เพราะว่าคือเราอ่ะ ก็ยังรักน้องนี่แหละค่ะยังรักอยู่ยังคงติดตามผลงานน้องยังรอดูซีรีส์รอดูละครของน้องเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าอาจจะแบบว่าไม่ค่อยได้เข้าไปแบบลงลึกติดตาม real time อะไรขนาดนั้นเราอยากให้ทุกคนมาเล่าให้ฟังมาพูดคุยกันโอเคเปล่า โอเคไหม มาเล่าสู่กันฟังหน่อย แต่ว่าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ Gatza ด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณครับผม บ๊ายบาย แล้วมาเป็น shipper กันใหม่นะจ๊ะ